ครอบครัวก่อน
ค่ะ
นะครับเราใช้หลักของทิศหกข้อแรกเลยเราตอบแทนบุญคุณทิศเบื้องหน้าเราคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราตอบแทนอะไรให้ท่านถ้าเรามีกิจกรรมของศูนย์คุณธรรมให้เขาเห็นบุญคุณในการตอบแทนตรงนี้น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ทิศเบื้องหลังนะครับก็คือบุตรภรรยาสามีพี่น้องต่างๆนะครับเราช่วยอะไรนะฮะครอบครัวเราบ้างทิศเบื้องขวาคือผู้มีพระคุณ
อืม
ครูบาอาจารย์เรานะครับพวกเรามีโอกาสตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณอย่างไรบ้างทิศเบื้องซ้ายมิตรสหายเพื่อนแท้ของเราเนี่ยนอกจากเราสุขกับเขาเนี่ยเราร่วมทุกข์กับเขาอะไรบ้าง
อือฮึ
ทิศเบื้องล่างผู้ด้อยโอกาสในสังคมปัจจุบันยังมีผู้ด้อยโอกาสอีกเยอะหลายล้านคน
อือฮึ
นะครับแล้วเราสบายแล้วเราเห็นอะไรในสิ่งนั้นแล้วเราช่วยเขามากแค่ไหนแล้วที่สำคัญที่สุดคือคนไทยลืมตอบแทนบุญคุณทิศเบื้องบนหรือเปล่าคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อือฮึ อืม พระมหากษัตริย์ค่ะ
เราตอบแทนบุญคุณประเทศอย่างไรบ้าง
อือฮึ
เราศึกษาพระศาสนาแล้วส่งต่อพระศาสนาให้กับลูกหลานเราอย่างไรเรารักในหลวงนะครับเราตอบแทนคุณกตเวทีอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหกสิบกว่าล้านคนทุกคนลุกขึ้นมายืน
อือฮึ
แล้วทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะ
ทำหน้าที่ด้วยทิศทั้งหกนะครับด้วยสติรู้ตัวด้วยปัญญารู้คิดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
อือฮึ
ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เป็นที่หนึ่งของโลกนะฮะประเทศที่มีแต่คนรักกัน
อย่าง
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะ
และเป็นความฝันสูงสุดของพ่อเรา
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นคำทิ้งท้ายที่มีความหมายมากทีเดียว เพราะว่าที่สำคัญนะคะ วันนี้ประเทศชาติยังต้องการขับเคลื่อนที่จะไปสู่สังคมที่มีคุณธรรม แล้วก็การที่เราจะทำไงให้คนไทยทั้งประเทศลุกขึ้นมาทำความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเราได้สังเกตนะคะ ว่าพระราชดำรัสหรือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกือบเกือบทุกๆครั้งจะมีคำว่าคุณธรรมสอดแทรกอยู่ตลอดเวลา
ใช่
ฉะนั้นวันนี้นะคะเราถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ศูนย์คุณธรรมเองก็ได้คัดเลือกบุคคลเข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหาร แล้วก็ได้บุคคลที่มีแนวคิดในการที่จะขับเคลื่อน ถึงแม้จะเป็นองค์กรเล็กๆนะคะในภาคธุรกิจขนาดกลาง แต่ก็เป็นองค์กรที่เป็นต้นแบบที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจว่าวันนี้บริษัทของคนไทยลุกขึ้นมาทำความดีและเป็นต้นแบบของความดีที่เราควรจะได้นำมาเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆองค์กรต่อไปค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ดร.วัชระมงคลนะคะ เบญจธนฉัตรนะคะ ท่านประธานกรรมการบริหารของบริษัทบาทรูมดีไซน์ แล้วก็เป็นคณะกรรมการบริหารของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนด้วยค่ะ วันนี้สร้างชาติโปร่งใส สร้างไทยซื่อตรงจบลงแล้วนะคะ กับแนวคิดดีๆที่เราอยากเห็นคนไทยทุกคนเป็นคนดีมีคุณธรรม วันนี้ลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย